ในช่วงเวลานี้นะครับการละเล่นว่าวได้กลายเป็นหัวข้อที่ชาวกัมพูชากำลังให้ความสนใจและมีการพูดถึงกันเป็นอย่างมากโดยมีจุดเริ่มต้นจากคลิปวิดีโอของหญิงสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่เธอนั้นได้ออกมาทำให้การละเล่นว่าวกลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีหญิงสาวชาวกัมพูชารายหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์คลิปการเล่นว่าวลงในโซเชียลมีเดียโดยเธอได้มีการแต่งกายในชุดไทยแบบสวยงามและกล่าวในคลิปว่านี่คือการละเล่นว่าวของชาวเขมรแบบโบราณคลิปนี้ได้ดึงดูดความสนใจจากผู้ชมในกัมพูชาเป็นจำนวนมากและคลิปนี้ยังทำให้เกิดกระแสการพูดคุยกันอย่างแพร่หลายในหมู่ชาวเน็ตอีกด้วยภายในเวลาไม่นานชาวกัมพูชาจำนวนมากก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นในคลิปดังกล่าวโดยหลายคนได้พูดถึงความคล้ายคลึงระหว่างว่าวที่ปรากฏในคลิปกับว่าวของไทย โดยบางความคิดเห็นระบุว่าเดี๋ยวคนไทยก็จะมาอ้างว่านี่เป็นว่าวของพวกเขาอีกอีกทั้งยังมีการสังเกตการว่าคนไทยอาจจะนำการละเล่นว่าวและวัฒนธรรมต่างๆมาจากกัมพูชาก็เป็นไปได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันไทยได้ขึ้นทะเบียนว่าวเป็นบัญชีมรดกทางภูมิปัญญาของไทยเอาไว้แล้วและอีกหนึ่งในประเด็นที่ชาวกัมพูชาหยิบยกขึ้นมาพูดถึงคือภาพสเก็ตที่ปรากฏบนตัวว่าวในคลิปมีชาวกัมพูชาจำนวนมากได้ระบุว่าลวดลายเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเขมรโบราณและเป็นหลักฐานที่สนับสนุนความเชื่อว่าการละเล่นว่าวมีต้นกำเนิดจากกัมพูชาชาวกัมพูชาหลายคนยังได้กล่าวถึงภาพวาดในปราสาทหินที่มีลักษณะคล้ายว่าวโดยเชื่อว่าภาพดังกล่าวอาจเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงการเล่นว่าวในยุคโบราณของกัมพูชาแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันจากทางวิชาการเกี่ยวกับประเด็นนี้ประเด็นเรื่องคือการละเล่นว่าวไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์แต่ว่าวยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนระหว่างหลายๆประเทศความคล้ายคลึงในศิลปวัฒนธรรมของไทยและกัมพูชาทำให้เกิดข้อพิพาททางวัฒนธรรมอยู่บ่อยครั้งในกรณีนี้ชาวกัมพูชาบางคนมองว่าไทยมักที่จะแอบอ้างสิทธิ์ในวัฒนธรรมที่มีต้นกำเนิดจากกัมพูชาเช่นนาฏศิลป์เครื่องแต่งกายหรือแม้กระทั่งอาหารดังนั้นการที่ว่าวในคลิปมีลักษณะคล้ายกับว่าวของไทยจึงกลายเป็นประเด็นที่จุดประกายความรู้สึกหวงแหนวัฒนธรรมในหมู่ชาวกัมพูชาอย่างไรก็ตามนะครับชาวกัมพูชาบางส่วนกลับมองว่าวัฒนธรรมการเล่นว่าวเป็นสิ่งที่มีอยู่ในหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้นกำเนิดอาจไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมนี้ให้ยั่งยืนสำหรับประเทศไทยว่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่จะเป็นฤดูกาลของการเล่นว่าวว่าวไทยมีความหลากหลายทั้งในแง่ของรูปทรงและการใช้งานเช่นว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวการเล่นว่าวถือเป็นกิจกรรมบันเทิงและยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาคนในท้องถิ่นในการสร้างสรรค์และการดัดแปลงวัตถุดิบจากธรรมชาติให้กลายเป็นเครื่องเล่นที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยความสนุกแม้ว่าประเด็นเรื่องต้นกำเนิดว่าวจะยังคงเป็นที่ถกเถียงกับชาวกัมพูชาแต่สิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงคือการอนุรักษ์และส่งเสริมการละเล่นว่าวให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ต่อไปในอนาคตสำหรับการละเล่นว่าวไม่เพียงแต่เป็นของเล่นสำหรับเด็กหรือเครื่องเล่นในเทศกาลแต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน นอกจากนี้นะครับการละเล่นว่าวยังมีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนหันมาสนใจการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การแสดงว่าวและงานเทศกาลเกี่ยวกับการละเล่นว่าวจึงสามารถเป็นแหล่งในการสร้างรายได้สำคัญของคนในท้องถิ่นได้อีกด้วย ในกรณีนี้นะครับการที่เรื่องของการละเล่นว่าวกลายเป็นประเด็นร้อนในกัมพูชา และได้รับความสนใจในวงกว้างนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงพลังของวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีความคล้ายคลึงหรือข้อพิพาทเกี่ยวกับต้นกำเนิดก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการร่วมมือกันอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์นี้ให้ยั่งยืน ว่าวไม่ใช่เพียงแค่เครื่องเล่นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และความสุข และการเชื่อมโยงระหว่างคนในชุมชนหรือประเทศต่างๆ และในที่สุดการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้อาจกลายเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคแห่งนี้ ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียน พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า เขมรเราไม่ธรรมดาขนาดฝรั่งยังทำแบบเราไม่ได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องรวบรวมมรดกของเราคืนมา และเราควรระวังประเทศไทยไว้ให้ดีพวกสยามจ้องจะเอาของเราไป สองสามวันก่อนฉันได้เห็นคนไทยโพสต์เรื่องการเล่นว่าวแต่ไม่สำเร็จ ส่วนใหญ่ว่าวของพวกเขาจะบินไม่ขึ้น เพราะคนไทยทำไม่เป็นเหมือนชาวเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไป การละเล่นว่าวเขารู้จักกันไปทั่วโลกประเทศไหนก็มีก็รู้จักกันไปทั่ว แต่เขมรโบราณเขาไม่เล่นว่าวกันหรอกยุคเขมรโบราณยังวิ่งหนีระเบิดอยู่เลย คุณจะเอาเวลาไหนไปเล่นกันเขมรสมัยก่อนบ้านเมือง ไม่เคยสงบไม่มีเวลาคิดอะไร คุณคิดแต่จะเอาชีวิตรอดก็แย่อยู่แล้ว คุณอย่าโชว์เลยนะเขมร ทุกวันนี้ที่เขมรไม่มีอะไรสักอย่าง และคุณก็เอาแต่คิดว่าคนไทยเคลมเอาของคุณ นี่ก็เป็นเพราะเขมรไม่เคยคิดไม่เคยบันทึก และก็ไม่มีอะไรอยู่ในกำแพงจริงๆ พอตกมายุคปัจจุบันก็เลยโหยหาวัฒนธรรมแต่คุณไม่เคยสร้างไว้เลย คุณก็แค่คิดไม่ออกแล้วก็เลยมโนเลียนแบบชาติอื่นๆ และง่ายที่สุดคือการกล่าวหาว่าชาติไทยขโมยของเขมรไป คุณจะลอกจะเคลมก็ให้เกียรติไทยบ้างคุณอย่าอ้างว่าเป็นของตนเอง จำไว้เขมรไม่มีบันทึกเขมรอ้างแต่กำแพงวัด สิ่งก่อสร้างมีแต่คนอื่นสร้างไว้ให้จนคุณได้อยู่และอาศัยจนมาถึงปัจจุบันนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันขอถามคนเขมรหน่อยนะถ้าหากเขมรเป็นเจ้าของว่าวชนิดนี้จริง ว่าวตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรว่าวแบบนี้มีถิ่นกำเนิดที่ภาคใต้ของไทยแท้ๆ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับชาวเขมรด้วย ไม่ได้ทำด้วยตัวเองเลยสักอย่างแต่อาศัยโครงเพียงอย่างเดียว คุณเคลมมันทุกเรื่องคิดทำเองไม่เป็นคุณเคลมเอาของไทยแบบง่ายๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่ต้องแปลกใจครับอะไรที่ไทย มีไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เขมรจะบอกว่าตัวเองเป็นต้นฉบับทั้งหมด เพราะสมัยก่อนอาณาจักรเขมรนั้นยิ่งใหญ่ คนไทยมาจากจีนตอนใต้ ไม่มีวัฒนธรรม และไม่มีแผ่นดิน ตั้งแต่แรกคนไทยมาอาศัยอยู่กับเขมรเรา ความคิดเห็นท่านต่อไป แต่โดยสรุปแล้วก็มีความเชื่อกันว่าว่าวนั้นมีถิ่นกำเนิดจากจีนหรือแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนที่จะถ่ายทอดสู่ประเทศเกาหลีญี่ปุ่นผ่านทางการค้ามิชชันนารีและทหารจนมาถึงเมียนมาและอินเดียส่วนการเข้ามาของว่าวในพื้นที่แถบตะวันตกนั้นก็อาจยังไม่ชัดเจนนัก ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คือการทำงานของเขมรวันๆจ้องแต่จะเคลมของประเทศไทยเท่านั้นคุณไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนึกอะไรได้ก็เคลมแล้วไปขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก ความคิดเห็นท่านต่อไป ใส่ชุดไทยแบบนี้อยากเป็นทาสทางวัฒนธรรมไทยขนาดนั้นเลยหรอนี่คุณไม่ได้บ่งบอกว่าเป็น original อะไรเลยนะเรื่องแบบนี้ต่างชาติเขามองว่านี่เป็นการโปรโมทให้ไทยหรือชอบไทยมากจนเลียนแบบไปทุกอย่างเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป เขาอ้างอิงด้วยภาพหลักฐานในประเทศและต่างประเทศวัฒนธรรมต่อเนื่องให้หลัง สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะไม่ใช่จะอ้างแต่ภาพสลักกำแพงวัดอย่าบอกว่าหลักฐานทั้งหมดถูกทำลายเพราะเขมรแดง เรื่องแบบนี้ฟังไม่ขึ้นเพราะภาพหลักฐานจากผู้มาสำรวจจากต่างประเทศต้องมีด้วย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ